มันเพิ่งกองมาสองแมตช์แล้ว
โอเค เปิดเลยเนอพี่ โอเค เทิร์นจั่วการ์ด ชิงโลกไหล คุยโลกหนึ่งใบจากกอง เอาเป็นหมามองพระจันทร์
ทิ้งดอก
ขึ้นไหม
ไลท์
ผ่านเธอเลย ครับผม
ก็เดินจั่ว
ครับผม
มีการหนึ่ง
ครับ
ไล่ไปเทเกียร์
ครับผม
จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ครับผม
ครับ ชาร์จ
โจมตีแวนการ์ดตอนที่8
ชาร์จสี่
โอเวอร์เข้าครับ
ชาร์จหนึ่ง
ไล่เช็ค
ผ่านเลยครับ
เทิร์นจั่วการ์ด
จบเทิร์น
ชิงโลกอีกหนึ่งใบ ไหล คิวบิเชีย เซตโลกโซบัสหนึ่ง จั่วการ์ดหนึ่งใบ คิวบิเชียเห็นเซตโลกบวก5 บาท คากุล่าลงมา ไม่โซชาร์จ18 23แวนครับผม
ให้ป้องกัน
เช็คได้ครับคิวพลังครับ
เช็คฟอนต์เกอร์
ผ่านเลยครับ
สแตน
เงา
ไล่ไปเทเกียร์เกรด2สกิลเกรด1ดูการ์ดหนึ่งใบ
ไม่กลับครับ
มันทำอะไรได้ครับพี่
ถ้าเปิดเจอการ์ดเกรด2ถ้าเปิดเจอเกรด2หรือน้อยกว่านั้น สามารถคอในสภาพเรสได้
อ๋อก็คือดูคอกล้องแล้วก็คอ
ใช่ถ้าไม่คอก็ไว้ที่เดิม
อ๋อก็คือแปะท็อป
งั้นชาลอน
ของคุณภาพ
คอร์ดี้เอ็นเจลเอสกิลเอานี้เข้าโซ่
ครับผม
เป็นสามใบถ้าเจอตัวเดียวกันสามารถคอได้
ไลท์ครับ มือหนึ่งใบเข้าครับ
เป็นเปิดสามแต่สับกองใช่ไหมพี่ อ๋อโอเค
ออเดอร์โอ้ย5 5 5
โจมตีคอที่1
ไม่กันครับผม
ไปเช็ค
เช็คแดบคิวพลังแวนครับ
จบเทิร์น
เชิญครับลุกครับ จบครับ ชิงดอ เลกิตไลท์ครับเลกิตสกิล แปะอันนี้จากหลุม คากุล่าสกิลโซบัสหนึ่ง แสกตัวเองคอเงา คอขวา เกือบแล้ว แวนวิ่งเคาน์เตอร์บัสหนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งฮิวคอเงา บวก5,000ตาม โอเคบวก2ใบเป็น18ครับพี่
ให้ป้องกัน
ทวินได้ดอจั่วการ์ด เท่ากันหมดให้ข้างนี้ครับไม่มีซัมโบลิโน อันนี้เงาลงมาบวก5 บาท20ครับ
แน่
ป้องกัน
ข้างนี้เป็น30
ป้องกัน
ผ่านเธอเลยครับ
Stand draw
โอเคสวยงามเลย
ไลท์เซรา
กัน
ครับผม
ไลท์เทเกีย จากนั้นสกิลของเกรดสองเปิดมา5ใบ
มือหนึ่ง
เอาการ์ดชื่อเทเกียหรือเมเปิลขึ้นมือ
อ๋อ
เอาเทเกียล่างขึ้นมือ
ขออ่านหน้าแว่นได้ไหมครับพี่อ่านหน้าแว่นได้ไหมครับพี่อนุญาตนะครับ ดูห้าเลือกเกียร์สองหรือต่ำกว่าไม่เกินหนึ่งใบคอลงพยาแล้วก็ถ้ามีร่างมืดอยู่ในโซคอสองใบ
แวน +1 ได้ครับ อันนี้บวก 5,000 ประกันตัวมาลบ 5,000
ไม่ได้ไม่
อ๋อโอเคครับผม
แบทเทิลครับ
คือมันต้องไล่ทับกันก่อนใช่ไหมครับพี่ โอเค
จริงมันมีวิธีแบบเร่งรัดอยู่นะเอาเนี่ยไว้ในโซเอาเนี่ยเอาตัวเนี้ยไว้ในโซ
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
แล้วก็เสี่ยง
เข้า
ดอทิกเกอร์พลังข้างครับ
บอลเบคิลเลอร์เอ็นเจล
ครับผม
และสกิลของเทเกีย
ดอทิกเกอร์พลังข้างครับจั่ว
ที่ถามเรา
ไม่มีครับออเดอร์
คอเพลาดิน
ครับผม
ที่ว่าหลักสาม
15 25 35ตีแวนครับ ผ่าน
ตัดหน่อย นี่ไปนี่นะครับ
แล้วสกิลของเพลาดินดูการ์ดหนึ่งใบ เอาไว้ใต้กล่องพอเราไปขึ้น 2,000ตัวบูสเลยฮะ
ครับผม
เป็นกันฝั่งพุ่งแล้วกัน ซ้อมไม่หนึ่งโจมตีที่มันการ
ไม่กันครับ
เฟอร์เช็ค เซคันเช็ค
เช็คแดมครับ
โซฟา
เอาเลกิตครับ
จบเทิร์น
โอเคเกิดลุก จั่วไพ่ โอ้โหย
ได้ที่ไปหนึ่ง
มือใบหนึ่ง
โอเคมันต้องอ๋อมันต้องแบบนี้โอเค
มือหนึ่งใบ
ข้างนี้วิ่งแวนก่อนใช้ skill ตัวหลังบอกว่า boost ให้เงามันสามารถทำให้ตัวเองบวก15,000ได้จบ battle มันจะบึ้มทั้งลำแล้วก็จั่วเป็น30,000แล้วก็บวกตัวเองเป็น38ครับผม
คือของตัวเองจะบึ้มใช่ไหม
อะไรนะครับผม
ของตัวเองมันจะบึ้มใช่ไหม
ใช่คือมันจบปุ๊บมันจะกินทั้งลำแล้วผมก็จั่วหนึ่งใบ
งั้นไม่เป็นไร คี
โอเค skill เลยกินทั้งลำ จั่วการ์ด
อันนี้ต้องลงจากมือนะครับ
เป็นตี counter blast หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งดอก ของเงา18ครับ เจอเข้า
ที่พลัง
เช็คเลย
วินไดครับ PG ครับบวกประมาณ20ข้างครับ38แวนการ์ด
เหี้ยอะไร
ฮิลทิกเกอร์
คิวได้
ได้
ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ
บอกเลยว่าใจเลยว่าเกิดว่ามือเริ่มอ่อน
แล้วก็กินทั้งลำ จบการ
ก็เลยแบบ5,000 5,000 5,000
ผ่านเธอเลยครับ
สแตนดรอ
ออเดอร์อะไรนั่นน่ะ คือเข้าใจว่า
เพอร์โซนาอะไร
ครับผม
เราการหนึ่งใบ
ร่างนี้คือลุกแวนใช่ไหมครับพี่
ร่างนี้คือลูกแหวนถ้าเราไล่ทับร่างนี้
โอเค โอเค
เห็นแล้วจริงว่าเอาแล้วเอาเลย
ไม่ใช่สกิลนะ
ครับผม
เกิด
ครับผม
1 6 ใช้เกียร์โจมตีก่อน
ไม่กันเลยครับผม
วินไลท์
ไม่กาดครับ
ฟอนทิกเกอร์แถวหน้าบวกหมื่น
โลกครับ
ดาเมจเช็คครับ
เอาเป็นบาส
สกิลทิกเกอร์ครับ
การหนึ่งใบ สแตนแวนการ์ดและได้ลง
หักใดฮะโอเค
ก็จะเป็น23,000 23,000จะเป็น31,000ได้เดียว
ได้เดี๋ยวเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ จะเป็น20,000แล้วก็ได้ฟอนต์
เป็น30,000
ใช่
PG ครับทิ้งโลก
ไปเช็ค30,000
วายครับ
30,000โจมตี
33ครับ
แต้มแอนดรอ
จบเทิร์น
เทิร์นครับลุกครับโจกัส ออเดอร์ครับโซบัสหนึ่ง โจกัส
ไลครับเซรับเดียวไล
คอกวายเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
โซเซรับ
คอลูก
มือโซสนามครับอย่างละสองใบ
15ข้างครับผมข้างดิวลิง มีการ์ดวิ่งเคาน์เตอร์บัสหนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งขีด คอเงาหนึ่งใบ เป็น18ครับผม
ป้องกัน
แถวหน้าปัด
23,000
3
ได้33
3 3 18 28 38 2ไดใช่ไหมครับ โลกครับดอจั่ว
เล่น normal order ครับสกิลครับโซบัสสองเล่น
พลังเงา
สกิลครับเอาเรียกาศที่แข่งแถวหลังทั้งหมด
20ตกทิ้งลูกหนึ่งเป็น30ครับผม
ใช่อีกครั้งหนึ่ง
โอเค
8 9ใบ
15อันนี้
ครับโซนหนึ่ง
15 25ครับ
เอากองเข้าคุกครับ
ใช่ปะ เดี๋ยวคนนี้ผมคอเงาข้างไหนนะครับพี่
คุก10 ใบแถวหน้าปัด 25,000ปัด
อ๋อไม่เป็นไร
โซบัสหนึ่งครับ
15 25ครับผม
กองเข้าคุก
ไอ้เหี้ย คล้ายกันมาก
ผ่านเธอเลยครับ เริ่มเบลอๆแล้ว
สตาร์ดันก็
ครับผม
บ้านเหลือง
เพอร์โซนาไลท์ไปเทเกียร์ล่างแสก
ครับผม คนนี้ลูกเลียใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
เคาน์เตอร์บาส
จะบอดตลอด
การห้าใบจากคอ รอบนี้จะคอได้สองใบ
11ครับ11แถวหน้าปัด 25,000ปัดคีครับ
ซึ่งกูเจออยู่ใบเดียว
ครับผม
ไม่ตก
เปิด
38 2ทีครับแหวน3ได ถูกครับนิวทิกเกอร์ครับตีได้
สกิลเพลดิมยกการ์ดหนึ่งใบบนกอง
พลังให้ข้าง
เอาไว้ใต้กล่อง
ครับผม
ไม่มีครับ
พลังเพิ่มขึ้น2,000คอเพคิเลอร์เอ็นเจล
พลังข้างนี้ยืน15,000 15,000
เซตัสโจมตีตัวนี้
คนนี้ใช่ไหม ไม่กัน
52,000 ทีครับ
ก็จะเป็น 21,000 รวมแล้วจะเป็น31,000
ข้างนี้ตี 15,000
มันลุกเลียแล้วแบบเลียมันได้อะไรพิเศษไหมครับพี่
50,000 42,000
ไม่งั้นก็เข้าเลยครับพี่
เช็คที่เข้าทิกเกอร์ส่งที่ที่เกียร์ส่งพลังให้ตัวนี้ เช็ค
over trigger ไม่มีครับ
52,000
ขอบคุณมากครับ
42,000 ที
นี่ก็จบไปอีกที
โอ้โหไม่มีอะไรเล่นเลย ปล่อย หยุดอัดมันปุ่มไหน ไม่กล้ากดเลย
โอเค40,000ครับ2ที ขอกระจกขอพีจีครับ
เออกดหยุดอัดไง
ไอ้เมื่อกี้ไอ้รอบที่เปิด5โอเวอร์กับฮิวแล้วคี3ใบ
ผมไม่มีอะไรเล่นเลยพี่
จริงเลยเด็กอะไรครับเนี่ย
ออฟฟิศพี่ผมไม่มีอะไรเล่นเลยพี่ผม หมดความหวังนั่งน้ำตาลินเลยตั้งแต่ข้างซาบูริโน่สองข้างแล้วเขาตกขีลูกหนึ่งมา ครับ
ผ่านเทิร์นครับ
แพ้แล้ว
โอเค
มือแบบ
สนาม
โลกทิกเพกตัน
โอ้
โซแซด
ใบครับ
แล้วหยุดกดหยุดอัดให้หน่อย
มือ 2ใบ